You're listening to Bangkok Bank SME เกาะติดกระแสค่าเงินและเศรษฐกิจรอบโลกใน The Treasury Talk ทุกวันจันทร์ที่ 1 และ 3 ของเดือน
สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Treasury Talk นะครับในวันนี้เราก็มีหัวข้อที่น่าสนใจมากมายเรียกได้ว่ามีทั้ง3ทวีปทั้งทวีปอเมริกายุโรปแล้วก็เอเชียนะครับเรามาเริ่มกันทางฝั่งอเมริกากันก่อนอเมริกาทางตลาดหุ้นมีความเคลื่อนไหวที่สำคัญโดยที่หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า Meta ก็คือเป็นชื่อใหม่ของหุ้น Facebook วันเดียวตกลงไปถึง 20% เรียกได้ว่าเป็นการตกลงครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โดยที่เนื่องจาก Market Cap มูลค่าตลาดของเขาใหญ่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอร่วงลงไปเกือบ 20% ก็เลยเรียกได้ว่า Market Cap วันเดียวหายไป200 billion US ดอลลาร์ซึ่งเป็นการลดลงของมูลค่าหุ้นมากที่สุดเลยเท่าที่เป็นของบริษัทในสหรัฐอเมริกาเลยสาเหตุที่มูลค่าหุ้นของเขาลดลงมากขนาดนี้เพราะว่าการประกาศผลกำไรของเขาเนี่ยออกมาน้อยกว่าการคาดการณ์เดิมเขาคาดว่าจะอยู่ที่ 3.84 ต่อดอลลาร์ออกมาอยู่ 3.67 แต่สิ่งที่สำคัญไม่ใช่ผลประกอบการอย่างเดียวแต่ว่ายอดผู้ใช้งานของเขาเนี่ยลดลงเดิมทุกคนก็คิดว่า Facebook ก็จะมีการโตไปได้เรื่อยๆใช่ไหมครับแต่ว่าพอประกาศออกมารอบนี้ยอดผู้ใช้งานเดิมเขาคาดว่าจะอยู่ที่ 1.95 ล้านรายต่อวันออกมาเหลืออยู่ที่ 1.93 ล้านรายซึ่งเป็นครั้งแรกเลยที่ยอดผู้ใช้งานเนี่ยปรับตัวลดลงทำให้นักลงทุนก็คาดไปว่า growth หรือว่าการเติบโตของ Facebook ในอนาคตน่ะมันอาจจะไม่ได้โตขนาดนั้นนอกจากนี้ยังได้รับผลกระทบจากผลขาดทุนของ Metaverse ซึ่งเป็นหน่วยงานใหม่ที่เขาตั้งขึ้นมาถ้าสังเกตในช่วงตอนก่อนหน้าๆเรามีเล่าให้ฟังว่าเราเรียกภาษาไทยว่าจักรวาลนฤมิตใช่ไหมครับก็คือโลกเสมือนจริงซึ่ง Facebook เนี่ยเขาก็กำลังไปทุ่มเงินกับการพัฒนาสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่แล้วก็ในรายงานผลประกอบการรอบนี้ก็มีการประกาศออกมาว่าการลงทุนในสิ่งต่างๆเหล่านี้ยังประสบภาวะขาดทุนอยู่มากแล้วก็ใช้เวลาอีกหลายปีกว่าจะเริ่มออกดอกออกผลคืนทุนมาตัวนี้ก็ส่งผลทำให้เป็นแรงกดดันทำให้หุ้น Facebook หรือที่เขาเรียกว่า Meta Platforms ปรับตัวลดลงอย่างมากถ้าเราไปดูการลดลงของหุ้น Meta ก็กดดันดัชนี NASDAQ 100 ให้ปรับตัวลดลงด้วยโดยที่ไปหลุด 15,000 จุดเรียกได้ว่ากระทบให้ดัชนี NASDAQ ลดลงไป 2-3% ในคืนวันที่ Facebook ประกาศผลประกอบการออกมาเลยนะครับข้ามไปดูตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐก็คือการจ้างงานนอกภาคเกษตรหรือที่เราเรียกว่า Non-Farm Payroll ตัวเลขในนี้ออกมาดีกว่าการคาดการณ์มากโดยที่มีการเติบโตถึง 460,000 ตำแหน่งมากกว่าการคาดการณ์ที่ 150,000 ตำแหน่งช่วงแรกๆเราก็คาดกันว่าตัวโควิดโอไมครอนจะกระทบกับการจ้างงานนอกภาคเกษตรคนเขาก็ไม่ได้คาดหวังมากคิดว่าจะโตแค่ 100,000 กว่าตำแหน่งแต่ปรากฏพอออกมาเติบโต 400,000 กว่าตำแหน่งตัวเนี้ยมันก็ทำให้ตลาดมีความคึกคักแล้วก็ มุ่งกลับไปที่ตลาดพันธบัตรอีกรอบหนึ่งว่าธนาคารกลางสหรัฐน่ะมีโอกาสสูงมากที่จะต้องเริ่มปรับดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นละในการประชุมครั้งถัดไปในเดือนมีนาคมแล้วก็การขึ้นดอกเบี้ยมันอาจจะแรงกว่าที่คาดจากตัวเลขการจ้างงานที่ออกมาดีมากๆซึ่งตรงนี้ถ้าเราไปดูผลตอบแทนพันธบัตร10ปีก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในสัปดาห์ที่ผ่านมาทะลุขึ้นมาจุดสูงสุดใหม่ที่ 1.92% เพิ่มจากตอนต้นปีที่อยู่ระดับ 1.6% ค่อนข้างมาก ข้ามจากฝั่งทวีปอเมริกาเรามาดูทางฝั่งทวีปยุโรปบ้างนะครับทางทวีปยุโรปทางธนาคารกลาง ECB ก็ประกาศคงดอกเบี้ยที่เดิมซึ่งเขาเรียกว่าดอกเบี้ย refinancing rate ที่ 0% แล้วก็คงอัตราดอกเบี้ยเงินฝากที่ธนาคารพาณิชย์ฝากไว้กับธนาคารกลางที่ลบ 0.5% แต่ไฮไลท์ไม่ได้อยู่ที่การคงดอกเบี้ยแต่อยู่ที่คอมเมนต์ของคริสติน ลากาดประธานธนาคารกลางยุโรปเขาพูดว่าเงินเฟ้อของยุโรปเริ่มพุ่งขึ้นมากกว่าที่ ECB คาดการไว้แล้วก็แนวโน้มของเงินเฟ้ออยู่ในทิศทางขาขึ้นเพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นครับพอแนวโน้มทิศทางอยู่ในขาขึ้นตัวนี้เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดพอสมควรว่าโอกาสที่จะคงดอกเบี้ยไว้ต่ำไปตลอดทั้งปีมันก็เริ่มมีน้อยลงแล้วก็ตลาดก็เริ่มคาดการณ์ว่า ECB น่าจะต้องปรับเพิ่มขึ้นดอกเบี้ยละในช่วงปีนี้อยากชวนให้คุณผู้ฟังดูว่า ECB เขาคงดอกเบี้ยต่ำที่ 0% มาตั้งแต่ปี 2016 เพราะฉะนั้นการที่ตลาดคาดการณ์ว่า ECB จะขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้จะเป็นครั้งแรกๆเลยในรอบหลายปีที่จะมีการขยับอัตราดอกเบี้ยขึ้นมา พอคอมเมนต์ของประธานธนาคารกลางออกมาแน่นอนก็ย่อมส่งผลทำให้ค่าเงินยูโรปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาอย่างรวดเร็วโดยที่ค่าเงินยูโรก่อนคอมเมนต์นะจะอยู่ที่ประมาณ 1.12 หลังจากที่คอมเมนต์ว่าจะพร้อมที่จะต่อสู้กับเงินเฟ้อจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและหลังจากที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะมีการปรับดอกเบี้ยขึ้นในปีนี้ก็ส่งผลทำให้ค่าเงินยูโรแข็งค่าขึ้นมาจาก 1.12 ไปอยู่ที่ 1.145 ก็ถือได้ว่าเป็น Big Movement เลยนะครับคุณผู้ฟังสำหรับค่าเงินยูโรพูดถึงนโยบายทางการเงินในฝั่งยุโรปแล้วนะสิ่งที่จะต้องพูดต่อก็คือธนาคารกลางอังกฤษธนาคารกลางอังกฤษในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเหมือนกันขึ้นอีก 0.25 ซึ่งรอบนี้นะเป็นการปรับขึ้นครั้งที่2ในรอบ3เดือนแล้วที่เราเรียกว่าเป็นการปรับขึ้นติดติดกันเลยในการประชุม2ครั้งที่ผ่านมาเป็นครั้งแรกเลยนับตั้งแต่ปี 2547 ที่เขาขึ้นดอกเบี้ยติดกันทั้งนี้ทั้งหมดทั้งปวงก็เพื่อสกัดกั้นแล้วก็ต่อสู้กับเงินเฟ้อเราไปดูทางทวีปอเมริกาทวีปยุโรปแล้วนะครับท้ายที่สุดก็มาดูในทวีปเอเชียบ้างก็คือประเทศเรานั่นเองประเทศเราในส่วนของเงินเฟ้อที่ประกาศออกมาก็มีเซอร์ไพรส์เหมือนกันปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่ 3.2% เยอะกว่าการคาดการณ์มากเลยนะครับเดิมมาเขาคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ 2.4% ตรงนี้ก็หลักๆเป็นผลมาจากราคาน้ำมันราคาพลังงานที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ตรงนี้จะสังเกตว่าตัวเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นมาเนี่ยทำให้หลุดกรอบของทางแบงก์ชาติละเพราะกรอบเขาจะอยู่ที่ 3% แต่ยังไงก็ดีทางกระทรวงพาณิชย์ก็ยังย้ำว่าตัวนี้เป็นเงินเฟ้อที่อ่อนๆยังไม่ต้องกังวลมากนักแล้วก็ให้ลองดูระยะยาวหน่อยถ้าเงินเฟ้อมันเพิ่มขึ้นเร็วผิดปกติถึง 4-5% หรือ 6% ค่อยไปพิจารณาอีกทีว่าจะใช้มาตรการไหนเข้ามาดูแลถัดไปก็ชวนให้ดู movement ของค่าเงินดอลลาร์บาทในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาดอลลาร์บาทบาทก็ปรับตัวแข็งค่าขึ้นหลุด33บาทลงมาอยู่ที่ 32.97 สิ่งสำคัญที่นักลงทุนคาดการณ์ก็คือว่าโดยภาพรวมการระบาดเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีผู้ติดเชื้อเยอะขึ้นแต่ว่าอาการที่หนักน้อยลงมากแล้วก็ทุกอย่างเริ่มที่จะเข้าสู่สภาวะที่จะกลับมาเป็นปกติมากขึ้นก็มีความคาดหวังมากว่าจะมีการเปิดประเทศต่างๆนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาแล้วก็มีเงินทุนไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องตรงนี้ก็เป็นแรงกดที่ทำให้ค่าเงินบาทปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาได้บ้างยังไงก็ดีนะครับไอ้การแข็งค่าของค่าเงินบาทมันก็เป็นไปอย่างจำกัดพอสมควรเพราะว่าเมื่อเราไปมองดูดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐที่ยังอยู่ในทิศทางขาขึ้นในขณะที่ดอกเบี้ยนโยบายของบ้านเราคงจะขึ้นช้ากว่าของทางสหรัฐทั้งนี้พูดถึงดอกเบี้ยนโยบายของบ้านเราเราก็ต้องจับตามองการประชุมกนง.ซึ่งในการประชุมกนง.ครั้งนี้นะครับจะเป็นการประชุมครั้งแรกในรอบปีนี้เลยนะครับจะมีจัดขึ้นวันที่9กุมภาพันธ์2565ตรงนี้เป็นปัจจัยที่นักลงทุนต้องติดตามอย่างใกล้ชิดว่าทางธปท.จะมีส่งสัญญาณอะไรออกมาหรือเปล่าเกี่ยวกับเงินเฟ้อที่ปรับตัวเร่งสูงขึ้นในช่วงนี้และนี่นะครับก็เป็นสถานการณ์ตลาดรอบโลกตลาดการเงินทั้งทางทวีปอเมริกายุโรปแล้วก็เอเชียที่เรานำมาฝากกันในวันนี้โดยที่ทางคุณผู้ฟังนะครับสามารถติดตามข่าวแล้วก็ความเคลื่อนไหวต่างๆเศรษฐกิจรอบโลกกับเราได้ในทุกเช้าวันจันทร์ที่1และก็3ของเดือนผ่านทาง Bangkok Bank SME Podcast ทั้งทาง Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube ของ Bangkok Bank SME และรวมไปถึง Podbean Spotify แล้วก็ SoundCloud สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ